ณตอนนี้หลักฐานพอที่จะมีการออกหมายเรียกหรือหมายจับ
ผมต้องต้องต้องรอให้ทางบชก.เขาเป็นคนดำเนินการ ผมเองไม่อยากจะพูดอะไรในเรื่องรายละเอียดคดีณตอนนี้ต้องขอโทษจริงๆครับ
แต่เห็นรองจรูญเกียรติบอกว่าจะไม่ได้ลอยกระทงมันมีโอกาสที่ได้ลอยกระทงตามนั้นไหม
ไม่ทราบครับไม่ทราบจริงๆคือการลอยไม่ลอยกระทงเนี่ย เป็นเป็นเรื่องของตอนอื่นเราต้องมองอย่างนี้ครับว่าการลอยไม่ลอยกระทงเนี่ยประชาชนทุกคนก็มีสิทธิ์ลอยกระทง แต่ถ้าถูกดำเนินคดีถูก จับกุมจับกุมตัวนะครับก็คงไม่ได้ไปลอยกระทง อันเนื่องมาจากการกระทำผิดกฎหมายแต่หากยังไม่มีการแจ้งข้อหาหรือควบคุมตัวใดๆเขาก็คือประชาชนคนหนึ่งที่มีสิทธิ์จะไปลอยกระทงไม่ลอยกระทงดูหนังอยู่บ้านไปไหนก็ได้นะครับเราเราต้องเคารพสิทธิคนอื่นด้วยแต่ยืนยันครับว่า สิ่งที่บชก.ทำเนี่ยผมเองได้กำชับว่า จะทำอะไรก็ตามการสอบสวนต้องมีความรัดกุม หนักแน่นในเรื่องพยานหลักฐานเสียก่อนนะครับ แล้วถึงจะดำเนินการตามขั้นตอนของวิอาญาต่อไปนะฮะ ก็ ขอให้ รู้ไว้เลยว่าตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นความผิดประเภทใดนะครับผมเองถ้านั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ถ้าก็พูดมาหลายครั้งแล้วว่าถ้าตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องก็ไม่มีเว้นสักรายหนึ่งครับ แต่ถ้าผู้ใดกระทำผิดกฎหมาย ก็ต้องว่าไปตามบทบัญญัติที่กฎหมายกำหนดไว้ แต่ก่อนจะไปถึงกฎหมายฉบับนั้นเนี่ยเราต้องสอบสวนเราเป็นตำรวจนะครับ เราจะบอกว่าคุณผิด เพียงแค่ว่าคุณผิดนะไม่ไม่ได้ครับเราต้องสอบสวนให้ปรากฏให้ชัดเจนก่อนว่าพฤติกรรมข้อเท็จจริงรายละเอียดต่างๆเนี่ยมีพยานหลักฐานเพียงพอที่เราจะดำเนินการตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะครับ ทุกคดีครับผมให้ความมั่นใจ ถ้าตำรวจไปช่วย ผมเอาเรื่องจริงๆนะครับแล้วผมก็มั่นใจในในกองบัญชาการสอบสวนกลางทุกคนด้วย ก็ให้ความมั่นใจครับว่าเราจะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา ตามพยานหลักฐานที่ปรากฏและรวบรวมได้ หลักฐานทุกอย่างขึ้นอยู่การแสวงหาและการรวบรวมนะครับทั้งฝ่ายสืบสวนและสอบสวน ดังนั้นถ้าจะทำอะไรแล้วยังยังไม่ชัดเจนแล้วก็หนักแน่นเนี่ยไม่ได้ครับยังไงก็ไม่ได้